สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกันนมอยนาเกลืออยู่กับผมบุญที่ซังนะฮะหลายคนจะเห็นอันดับผมนะฮะทุกคนช่วงนี้อยู่ในช่วงปีใหม่นะผมคิดว่าจะไม่ลงแล้วนะแต่ก็ ไหนๆก็อยากอวดหุ่นคิกคิกคิกสุ่มได้ไฮนิวกับรีทอล์กมาแดงมานะทุกคนนะช่วงนี้ก็อยู่ที่ 4,500 นี่ครับผมว่าช่วงวีคนี้คงเข้าที่อันดับเท่านี้นะ เพราะผมยังไม่ได้กลับกรุงเทพเลยนะทุกคนนะ ยังอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่เลยนะฮะ มาครับผมจะพาไปตีให้ดูตอนนี้ก็ยังพยายามกดเอา MA อยู่นะ ตู้นี้อวยผมมากเลยนะผมกดได้ทุกคน ถ้ามาอย่างนี้ผมก็จะใส่ตัวนี้นะ ตัวสะท้อนดีไหม ชิรานุยนะ ไม่ฮะเราไม่ใส่ฮะเราจะใส่นี่ไปเลยนะ V2 นะ V2 ลุยเลยฮะเราแลกไปเลยฮะเราไม่กลัวแล้วเรามีมันคู่มันขาว หมดไม่เยอะนะทุกคนผม รีทอล์กเนี่ยผมหมด50เม็ดนะผมกดวันละ20นะสายหยอดนะฮะ ส่วนไฮเนียวนี่ก็ประมาณ 60-70 นะหยอดวันละ20 20บางทีก็เว้นวันนะทุกคนนะเป็นเทคนิคของผมนะ ผมจะบอกเทคนิคให้ก็ได้ฮะสายหยอดไป สมมติว่าถ้าได้ไฮนิวแล้วปุ๊บเราจะเว้นวันเราจะไม่กดต่อนะว่าพรุ่งนี้ค่อยกดนะ ไปลุยฮะ ไม่กลัวอยู่แล้วฮะสบายสบายผมคิดว่าผมเอาอยู่นะ อาศัยเติมเย็นนี่แหละฮะอาศัยเติมเย็นนี่แหละ2ตัวช่วยกันเนาะปุ๊บลบแล้วก็ยิงฮะ ใครที่ยังกดไม่ได้ขอให้ได้นะครับทุกคน คือผมรู้สึกว่าถ้าได้2ตัวมานี้เล่นแรกไปเลยรู้สึกว่ามันเล่นง่ายนะ เสียงอาจจะสะท้อนหน่อยนะทุกคนนะขออภัยด้วยนะภาพจากกระตุกนิดๆคือรู้สึกว่าได้มาเนี่ยผมเล่นง่ายนะเจอม้า5ดาวนะผมก็ โอเคไปไหวนะทุกคนนะ ดูฮะไปลุยกันต่อเลยเนาะ ตอนนี้กำลังกะคิดว่านักบินร่าง2เป็นใครดีนะตอนนี้ยังใส่นักบินมันอยู่นะ ใครที่ยังสุ่มไม่ได้ก็ออกตู้ไปแล้วนะรอรอบหน้าเราวนมาอีกนะ ลุยฮะเราจัดทีมนี้ไปเลยนะว่าจะใส่ชิรานุยนะ <laughs> เจอเอ็กเซียเนี่ยผมว่า แนวหลังจะไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าไฮนิวเราจะทนเอ็กเซียได้ไหมเอ็กเซียผมว่าดีนะมาช่วยเร่งเกรด EN เวลาเจอบี้ลดเกรดนะทุกคน ช่วยมาเร่งเกรดมันก็โอเคนะ ดูกันว่าเราจะรอดไหมนะเราจะเจอเอ็กเซีย ขอให้ได้อันตีครบ5ตัวผมพอใจแล้วนะทุกคนนะ ปุ้มมายุงหายโอ้ยยุงยังไม่ตายฮะยุงยังไม่ตาย ยุงจะตายรอบนี้แหละ <laughs> ยุงจะตายไหมฮะ เปี้ยง เรียบร้อยฮะยุงไม่เหลือฮะ <laughs> รู้สึกว่าขอแค่ได้ตีครบทุกตัวนะ แต่ถ้า V2 ไม่ต้องตีก็ได้นะทุกคนนะ มันก็ทนทาน damage เราไม่ได้นะ ผมกำลังปรับแต่งนักบินกำลังไอ้นี่อยู่นะ ว่ากำลัง test อยู่ว่าจะใส่นักบินตัวไหนที่เพิ่มที่ damage แต่ถ้าเจอชิรานุยไฮเนียวแล้วก็ไปไวมากนะเขายิงดอกแรกเปลี่ยนร่างเลยนะตาย ยิ่งแรงยิ่งตายไวนะยิงดอกสองก็ตายฮะ โอ้มาประมาณนี้เหรอ มาฮะเราลุยผมก็ไม่เคยอุ้ยผมลืมใส่ นิวมาฆ่า เจ็ดดาบนะดับเบิลโอนะทุกคนไม่งั้นเราจะตายก่อนก็ได้นะโดนสับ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  ยานแหก อาจจะพูดเยอะไปหน่อยภาพบรรยายเองนะครับทุกคนมาดูกันเนี่ยมันมีตัวลด EN ถึง2ตัวเราจะรอดไหมทุกคน <laughs> เอาก็ยังโอเคอยู่นะทุกคนนะไม่รู้ครับขออันตีก่อนนะฮะค่อยว่ากันเรื่องอื่น นี่ฮะวิธีแนวนี้ผมเล่นแนวนี้นะทุกคนนะ <laughs> อาศัยเติม EN ช่วยเน้นเกมเร็วนะ ลด EN 2ตัวก็บี้ก็ห้ามไม่ได้แล้วเขาใส่ V2 ไปนอกกันไว้นะ นี่ฮะ โอเคอยู่นะผมว่า ยังไม่เดี๋ยวนี้ยังแถวนี้ไม่ค่อยมีเจอทีมอุดหนาๆนะ ต้องประมาณ 2,000 หรือว่าต่ำกว่า 3,000 นี่เรายังไม่แพ้เลยนะฮะเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนทีมเนาะ ไปฮะลุยนี่แหละเขาเจอไฮนิวนี่ปัญหานะ ผมก็จะใส่นิวเหมือนกันนะทุกคนนะ ให้เขาฆ่านิวฝั่งเขาก่อนนะที่ผมจะใส่มาเนี่ย เอหรือไม่ใส่ก็ได้ ใส่ดีกว่าฮะ กันไว้ก่อนหรือว่าอาจจะโดนลด EN ก็ได้นะทุกคน คือถ้าใส่ V2 มาอันติดอกแรกเราตายเลยนะ มันโดนสะท้อน ของนิวไง ผมต้องกดมือเอา ถ้าผมใส่ V2 ทีนี้ปล่อยมันสะท้อนไปเลยฮะ โอ้โหตายก่อนเลยฮะอันดับแรก ยิงมันก่อนโอ้ยผมจะรอดไหมเนี่ยทำไมมันอันตีเร็วจังเลยวะ มาดีครับ เออ ลบล่างแยก ลบ ลบให้หมด ลบให้หมด เออ จะชนะไหมเนี่ย MA อยู่ไหนเนี่ย ยานแตกก่อน โอ้โห <laughs> คาดการผิดนะไฮนิวเขาเอาตีไวมากนะนิวเขาเอาตีไวมากนะทุกคนนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม